ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึง เดียวได้มาเท่าไร เหมือนรักใครไม่เป็น ฉันดังดวงอาทิตย์ที่บนฟ้าไกล ตระหงานอยู่เพียงผู้เดียว ไร้เงา ของใคร ความร้อนจนล้อมละลายทุกสิ่งหายไป เธอจะอยู่กับฉันได้นานสักเพียงใด เธอจะต้องเสียใจเจ็บปวดสักวัน นี่คือชะตาที่เป็นฉัน ไม่มีวันจะได้อยู่กับใครสักคน ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงอย่างวันสุดท้าย ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าว อีกคนหนึ่งใจสลายต้องอยู่ โดยไม่เหลือใคร
ฉันขอโทษนะคะคุณรังสี ฉันขอโทษ ที่รักษาสุริยาทิพย์ไว้ไม่ได้
อะไรนะ นี่คุณจะขายเดอะซันด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ คุณช่วยจัดการให้ฉันหน่อย
คุณจะขายเดอะซันทำไม เดอะซันเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเรานะคุณ แล้วมันก็ทำกำไรมหาศาลขนาดนั้นน่ะ คุณคิดบ้าอะไรของคุณอยู่
ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันจะขายมันทั้งเดอะซัน ขายมันทั้งบ้านหลังนี้ด้วย แล้วฉันก็จะไปอยู่ที่ที่มัน ไกลแสนไกล
ก็ตามใจคุณก็แล้วกันนะ แต่ถ้าคุณจะขายเดอะซันให้ใคร คนคนนั้นต้องเป็นผม ผมจะบริหารเดอะซันเอง
และคุณจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
คุณลืมไปแล้วหรือยัง คุณต้องแบ่งสมบัติให้ผมครึ่งหนึ่ง
นี่มันอะไรอะ
ก็หนังสือสัญญา ว่าคุณจะต้องแบ่งสมบัติให้ผมครึ่งหนึ่งไง ผมช่วยคุณมามากเลยนะคุณรอง ตอนนี้มันถึงเวลาที่ผมควรจะได้ส่วนแบ่งที่ผมควรจะได้
แต่ว่า
อย่าให้มันยืดเยื้อเลยนะคุณรังรอง ผมเป็นคนเดียว ที่รู้ว่าคุณทำชั่วร้ายอะไรไว้บ้าง แล้วถ้าผมพูดออกไปแล้วก็ คุณจะไม่ได้อะไรเลย และยังต้องไปนอนในคุกอีกด้วย คุณเลือกเอาก็แล้วกันนะ นางรอง
ฮัลโหล อะไรนะ
มีอะไรเหรอโชติ
ตอนนี้ทางรองกำลังประกาศขายเดอะซันครับ
อะไรนะ
ขอโทษนะคะ โทรมาทำไม จะเอาอะไรกับฉันอีก
เธอขายเดอะซันไม่ได้นะรางรอง
เธอไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าฉันควรจะทำหรือไม่ทำอะไรนะปัน
แต่เดอะซันคือสิ่งที่คุณรังสีรักมากที่สุด บรรพบุรุษของเขาสร้างมันมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเธอจะขายมันให้คนอื่นได้ยังไงอะ
ขอโทษนะ เพราะว่าฉันไม่แคร์เรื่องนั้นซะด้วย ลืมไปแล้วเหรอ เพราะว่าฉันไม่ใช่สุริยาทิพย์ แค่นี้ก่อนนะฉันคุยกับเธอด้วยไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีทีวีมารอสัมภาษณ์ฉันที่บ้าน บ่าย 2 โมงตรงช่อง 5 วันนี้อย่าลืมดูทีวีนะ ฉันมีอะไรบางอย่างอยากจะให้เธอดู
นี่ลังลอง ลังลองฮัลโหลฮัลโหล
คุณรังสี ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโทษ
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่